สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะเพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อหญิงเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะค่ะ และรอบนี้คุณพ่อเพิ่นก็ว่า เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ ฝันเห็นผีปอบ โตเก่ามาบอกเลขค่ะ กับฝันเห็น ผีกะหังเนาะค่ะเนาะผีกะหัง มาบอกเลขค่ะแล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดล่ะคะท่านผู้ชม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวหนิงกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับฟัง ความฝันของพ่อหญิงพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณพ่อหญิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณพ่อหญิงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมเนาะคุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับท่านผู้ชมบ่ธรรมดาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หัวหน้าผีก็ได้พ่อใหญ่เสือลายก็ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะพูดอันนี้ลายหยังล่ะครับพ่อหญิงคือกูแท้
ลายขาวลายเขียวอันล่ะ
ลายเขียวบ่นี่ครับ
ครับลายเขียวลายขาวน้ำกัน
อ่าโถคือแจ่มคักแท้เนาะ เอฟ ซี เนาะ งาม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 
อืม
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา แนวคนโสดนี่แหละครับใส่อิหยังก็คือคนหุ่นดีครับพุ่นน่ะ เป็นจังไดครับความเคลื่อนไหวผีต่างๆของเฮา ฝันอยู่บ่ครับโค้งสุดท้ายเลยครับโค้งสุดท้ายแล้ว
ผีอันนั้น ผีปอบมากับผีกระหัง
มากับผีกระหัง
แม่น
ห้วย ถือกันสำบ่ผีปอบกับผีกระหังนี่
เพิ่นถือกันล่ะเพิ่นก็มานอนเผาอยู่ทั้งใต้นะมานอนถ่ายตารางตารางเฮือน
นอน นอนท่าอยู่ใต้ตารางเฮือนเลย
แม่น
ป๊าดโธ่ โอ้เพิ่นมาหยังล่ะผีปอบนั่นแหมครับ
ผีปอบเดี๋ยวนี้ก็มาก็สิมา ขึ้นขี้ข้อทั้งนี้นะสิมาบีบคั้นคออีก
สิมาคั้นคอให้ตายอีก
มาคั้นคอให้ตาย
โอ้ยตายตายตายนะครับ เอฟ ซี เป็นตาย้านคักแน่แท้บาดนี้ อืม
แต่ว่าก็ ขึ้นมาคั้นมาหยังก็บ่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 คือย้านปานใดดอก
ครับ
ว่าเพิ่นสิมาให้ของดีนะ
ครับผม อืม มาให้ของดีเนาะ
แม่น
เพิ่นสิจกกินตับบ่ล่ะครับพ่อหยัง
เพิ่นว่าสิจกกินตับกินหยังนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่น
โอ้ย
เฮ็ดหยอกนะ
จกหม้องใดครับใส่แสดงให้
จกจกสวงจกสวง
เอฟซี เบิ่งแหน่ จกสวงเลย
แม่น
มันรู้สึกแนวใดครับในความฝันน่ะ
มันก็ อันนี้แล้วมันก็มึนไปหมดเนาะ
มึนไปเบิดเลย
มึนไปหมดโตมันหยังนะเพิ่นสิมาจกสวงนะจกกินตับเพิ่นว่า
โอ้ จกกินตับโอ
แม่น้
ยครับครับครับ ผีปอบนี่ก็หายเนาะผีกระหังละบาดนี้มาแนวใดบาดนี้
อืม ผีกระหังมาเป็นหมู่
มาเป็นหมู่กันซื่อๆบ่ได้ขึ้นขี่ตัวล่ะ
มาเป็นหมู่ บ่บ่ขึ้นขี่แต่ผีปอบ
โอ้ใครอยู่ครับใครอยู่เนาะ
อ่าขี่แต่ผีปอบอย่างเดียว
โอ้ มานอนท่าอยู่แค่นี่ล่ะบ่ครับ
นอนถ่ายอยู่นี่ล่ะใต้ตารางนี่ล่ะ
อืม
ในปูนนี่ล่ะ
โอ้คักๆๆๆ พ่อหยังนี่มีวิชาเรียกผีอยู่บ่ล่ะ
ก็มีอยู่ที่ละวิชาก็
ป๊าดโธ่มีวิชาเอิ้นผีมาถามเลขตัวนี้ซั่น
แม่นแม่น
ถึงว่าอยู่โอ้ยแน่นอนนะครับ
<laughs>
เอฟ ซี เนาะโอ้อาจารย์ใหญ่ผู้หนึ่งตัวนี้ซั่น
อืม ก็เรียนมาอยู่นะวิชาผีวิชาหยังก็เรียนอยู่
วิชา อืมมีของดีอยู่ตัวซั่นนี่
แม่น
โอ
มีอ้ยู่
สมชื่อว่าหัวหน้าผีอีหลีเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ บ้านในบ้านเลขที่ตัวไหนล่ะครับพ่อหยัง
บ้านเลขที่ห้าเจ็ด
บ้านเลขที่ห้าเจ็ด
แม่น
อาจสิมาห้าเจ็ดก็ได้เด้นี่เพราะว่าอันมันมานอนเฝ้าอยู่ตะไลใต้ตารางเขตตารางเฮือนนี่
แม่น
เนาะครับ เอฟ ซี ไผล่ะเป็นคนบอกเลขบาดนี่อันระหว่างผีกระหังกับผีปอบนี่
ผีปอบเป็นคนสิให้ของดีให้สิบอกเลข
ผีปอบตัวเก่านั่นล่ะบ่
ผีปอบตัวเก่า
ผัวเพิ่นมาบ่
ผัวบ่มา
ผัวบ่มา
บ่
โอ้ครับอันตรายใหญ่ตัวนี้
อืมผัวบ่มา
ผัวบ่มาเลย
บ่บ่มา
มาแต่เมีย
มาแต่เมียตัวเก่า
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นเขียนให้หรือเพิ่นบอกเว้ามาเลย
เพิ่นเขียนใส่มือให้เลยนะ
เขียนใส่ในมือเป็นห้อยเลยบ่ครับนี่
เป็นห้อยเลย
เอาหยังเขียน เอา
เพิ่นก็ เอา
เอามือนี่ละ
เอาปากกาแดงๆนะเขียน
โอ้สีแดงตัวนี้ครับ
เออปากกาแดงเขียน
อืม เพิ่นว่าตัวใดล่ะครับ
สองหกศูนย์สามโตเพิ่นว่า
สองหกศูนย์เป็นตัวเก่า
ตัวเก่า
อืมครับผม
แปดสามในเลขล่างเพิ่นว่าตัวเก่าอีก
ครับผม
บัดนี้มาเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหกศูนย์เด้อเพิ่นว่า ลดลงแน่เพิ่นว่าจังซี่
โอ้ให้ลดลง
ให้ลดลงเพิ่นว่า
ขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่น
ลดลงโอ้
<laughs> อ่า
แต่ตัวนักๆนี่ก็คือสองหกศูนย์
แม่น กับแปดสามแล้วเพิ่นว่า
แปดสามนี่เป็นยังไงครับ
เพิ่นว่าให้ทุ่มเลยเพิ่นว่า
ทุ่มเลย
ทุ่มเลยขาหน้าเสือเลยเพิ่น
อ่าแน่นอนแฮงเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
<laughs>
อ่า อยากรวยนี่ต้องขายหน้าซื้อเอาเลย
ก็เพิ่นว่าจั่งซั้นแหล้วเอาให้มันรวยเละไปเลยเพิ่นว่า
ผีนี่ โอ้ยคากนอกผีปอบกับผีอันนี้ไอ้สร้างว่าแท้เนาะ
<laughs>
เอฟ ซี เนาะ
แม่นให้เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
แต่แปดสามนี่พอยังปล่อยไป
อืม
คลิปแรกปล่อยไปแต่ก่อนหมู่ที่มาติดตามนี่ก็มี
แม่น แม่น
นักแสวงโชคหรือว่าผู้ฝันแม่นเพิ่นก็ฝันเกี่ยวน้ำหลายได้ครับแปดสามนี่
แม่นแม่นอยู่
นี่เป็นสำคัญเด้
ก็ซื้อไว้หลายใบแล้วล่ะลอตเตอรี่ก็เด้
นั่นจักใบล่ะครับพ่อหยัง
ซื้อไว้ห้าใบแล้ว
ห้าใบแล้วป๊าดตู่หกห้าเท่าไหร่สามสิบสามสิบล้าน
แม่น <laughs> แม่น
ป๊าดตู่บ่ธรรมดาที่มีเมียมีผู้สาวบาทนี่แล้วเนาะบาทนี่
<laughs>
สเปคพ่อหยังนี่แบบใดนอครับ
มันก็
แบบใดมักแบบใด
ก็ ธรรมดานี่ละ
แบบใดก็ได้ ธรรมดาธรรมชาติธรรมชาตินี่เนาะ
<laughs> แม่นแม่น
อืมเอาครับ
อืม
มักสเปคบ่บ่เลือกครับท่านผู้ชมเนาะบ่เลือกแนวคนโสดครับพ่อใหญ่เสือลายของเฮา
อืม อืม อืม
แต่เขาสิบ่ย้านผีบ่ล่ะมาอยู่นำนี่เด้
โอ้ยบ่บ่ย้านดอกพอมีคาถาอยู่
นั่นป๊าดถูกบ่ธรรมดา
<laughs>
เอฟ ซี เนาะ เอาก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับอันล่องล่องคันล่องไปไส พองัวเสี่ยว
ลองลองลองเดี๋ยวสิไปนำเอิ้นเพิ่นมาอยู่ดอกครับ
อันนี้ร่องหัวหน้าผีเลยนี่เสี่ยวนี่
<laughs>
<laughs> เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ อืมตั้งให้เป็นทันร่องเลยนี่
เพิ่นก็ถ่าอยู่หน้าเพิ่นว่าไปเอิ้นเนี่ยเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นฝันดีบ่ครับนี่
ฝันดีแฮงเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับเอาเดี๋ยวให้พ่อหญิงไปเรียกเสี่ยวมาหาจะข่าวหนึ่งเนาะครับเนาะมาถามตัวเลขว่าสิเป็นตัวใดแต่นี่ขายหน้าซื้อโลดว่าซั่นพ่อหญิงหีดมาแล้วหาแผ่นลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
อ่ะบ่เป็นหยังครับ
อืม
เดี๋ยวบ่าวแอมทงสิเอาตัวเลข ไว้ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะครับเนาะไว้ให้แคปหน้าจอครับมีหยังอีกครับคุณพ่อหยัง
ก็ขอให้เอฟสอง เอฟซีให้ร่ำให้รวยงวดนี้แหละครับ
ครับสาธุสาธุเนาะครับเนาะ
ขอให้โชคให้หมานงวดนี้
ครับกราบขอบคุณหลายๆครับพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ับครับผม
ขอบคุณพ่อหญิงหลายๆครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อหยิงค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อหยิงเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดี
เลขสามโตวค่ะสองหกศูนย์สองหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์เลขสองโตวค่ะแปดสามแปดสามห้าเจ็ดห้าเจ็ดงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เขามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ